มีปัญหาก็คือเป็นโรคน้ำยางมันบ่ออก
ครับผม
เป็นแตกเปลือกก็แตกแล้วก็ข้างในก็เป็นคล้ายๆดำๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องๆพร้อม
ที่แม่บอกว่าเขาไม่เฮ็ดให้เดือนหนึงสิมาตามเก็บผลนี่พ่อคิดว่าจังใดสิได้บ่หรือว่าบ่ได้
อ้าวก็คิดว่าบ่ได้พุ่นแนวบ่ได้พุ่นแนว
ปกติแล้วตอนนี้มันแตกต่างหม่องใดครับอันเก่า
อันเก่าที่
แม่น
กรีดอันเก่านี่มันก็บ่ได้เด้อล่ะเนี่ยบ่
<laughs> บ่มี
แต่ว่าอันนี้มันก็มีหัวเยิ้มมันอยู่ก็คือว่าดีขึ้นแด ดีขึ้น
ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกร พบกับพ่อหมอเกษตรได้อีกแล้วนะครับในช่วงพ่อหมอพาซอยเหลือนะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องยางเรื่องเขาเรื่องมันเรื่องอ้อยซอยได้ทุกอย่างเนาะ ขอเพียงติดต่อเข้ามาในเพจพ่อหมอเกษตรนะครับมื้อนี้เขาจะไม่ซอยในเรื่องหยัง เขาจะไปถามกับเกษตรกรเบิ่ง ว่ามีปัญหาหยังที่ให้มาซอยเรื่องนี้ไป เบิ่งกัน ครับเขากะมาพบพ่อกับเจ้าของสวนกันนะครับว่า มีปัญหาเรื่องหยังที่ให้มาแก้นะครับสวัสดีครับคุณแม่
ดีจ้า
คุณแม่ซื้อหยังอยู่บ้านใดตำบลใดบอกแน่
ชื่อว่าแม่น้องสออยู่บ้านซูบตำบลน้ำช่วยอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ
ครับผม มาเมืองเลยนะครับโซนนี้ตอนนี้กำลังอยู่เมืองเลยอยู่เลยนะครับบ่ไปไสมาซอยเหลือเกษตรกรอยู่เลยมีปัญหาเรื่องหยังที่ให้มาซอย
ก็ยางบ่ออกดีค่ะยางตายนึ่ง
ยางตายหนึ่ง
จ้า
หน้ายางตายนะครับสาเหตุมันเกิดจากแบบใดแม่ที่แม่กรีดแล้วบอกว่ายางตายหนึ่งมันเป็นแบบใด
อ้าวมันก็ เปียกมันแตกมันกรีดยากมันเนี่ยยังละน้ายางมันแข็งยังไปฮะค่ะมันแตก
นั่นคือลักษณะนะครับ
เปียกแตกค่ะ
แม่นบ่
จ้า
อันนี้คือสาเหตุของยางตายหนึ่งนะครับที่แม่ได้บอกมานะครับเปลือกแตกหน้ายางแข็งสาเหตุหลายอย่างนะครับมื้อนี้นะครับผมหมอก็ได้มาถึงที่แล้วก็จะได้มีการมาซอยเหลือเกษตรกรที่นัดกันไว้นะครับว่ามาซอยฟรีนะครับแก้ไขปัญหาฟรีบ่ได้เสียเงินนะครับเดินทางมาไกลปานใดก็บ่ได้คิดค่าน้ำมันเนาะนะครับมีน้ำใจให้กันแค่นั้นเองครับแม่ <laughs> ครับผมก็เริ่มเลยแม่เอาบ่ต้องเว้ารับทำเพลงหรอกมาเอาออกอันนี้
<laughs>
มันหนักเดี๋ยวต้นไหน
นี่ค่ะ
ต้นนี้บ่
จ้า
เอาให้ตรวจเบิ่งให้เด้อซั่นมียามารักษาหลายอยู่เด้อแม่ เดี๋ยว พูดแล้ว <laughs> จะปวดหัวว่าก็อีตรวจให้ <laughs> นะครับเอาก็คือที่ตรวจเบิ่งก่อนว่าชีพจรของยางมันสิเต้นดีคือต้นอื่นบ่เนาะนะครับเอา เอานี่ละ ต้นนี่ละ มันขาดสารอาหารนะครับ ก็คือเฮารูดเดี๋ยวเฮาสิเติมให้มัน เนาะ เอาหว่านเลยครับ โปะครึ่ง นะครับ นี่คือต้นแรก ในการเฮ็ดนะครับ
ของแม่นี่เฮ็ดจักไร่ อ้าว ก็ประมาณ 10 นี่นะคะ 10 ไร่ จ้ะ จ้างเขากรีดหรือกรีดเองครับ กรีดเองจ้ะ กรีดเองนะครับ โอ้ ตื่นแต่ตอนใดแม่มากรีดยาง อ้าว โอเคปะนี่ 6 ทุ่ม ตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 ฮู้เมียยามใดก็มายามนั้นเนาะ ฮู้เมียยามใดก็ไปยามนั้น
ไปต้นที่สองอยู่ทางไหนล่ะ
นะคะ
ไป มาพี้เลยนะครับ นำมา นะครับ นี่คือต้นที่ 10 นะครับ แม่นบ่
จ้ะ มันก็เลยเป็น
เปียกมันก็เลยแตกก็นี่นะ ไปเฮิรนนี่ไปเฮิรนเนาะ อย่าไปใส่ต้นพุ้นอีก เอ้า
10 ต้นแล้ว นี่ก่อนแม่ เฮ็ดครบ 10 ต้นแล้วเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ผมอยู่กับแม่หยังเกาะ
ก็นางหยอง กลับมาทอง
นะครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดได้ครบ 10 ต้นแล้วนะครับ เฮาก็จะมาท้าพิสูจน์เบิ่งนะครับ ว่าเดือนหน้าจะกลับมาตามผล
จ้ะ
นะครับ ก็คือมื้อนี้วันที่ 11 มิถุนายน เดือนหน้าก็เดือนกรกฎานะครับ
จ้ะ
11 กรกฎานะครับ จะมาติดตามผลอีกเทื่อนึง
จ้ะ
นะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับ ที่มาเฮ็ดแปลงทดลองให้
จ้ะ
นะครับ ผมขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ สวัสดีครับ จ้ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไป เอาใส่นี่ ครับ กราบสวัสดีครับนะครับ มื้อนี้นะครับ พบกับพ่อหมอเกษตรอีกแล้ว ในช่วงนะครับ พ่อหมอพาตามนะครับ ติดตามผลเนาะ ที่เดือนที่แล้วเฮามาเฮ็ดผลไว้นะครับ มื้อนี้เฮาจะมาติดตามผล คือคุณพ่อเพิ่นรออยู่นะครับ ไปเบิ่งกันครับว่าที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับ มันสิน้ำยางมันสิได้จักเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่คือต้นแรกแม่นบ่พ่อ ปัญหาแต่ก่อนเป็นหยังเกาะ
มีปัญหาก็คือเป็นโรคน้ำยางมันบ่ออก
ครับผม
เป็นแตก เปลือกก็แตก แล้วก็ข้างในก็เป็นคล้ายๆ ดำๆ นะครับ แล้วก็เป็นเหลืองๆ พร้อม
นี่ก็คือนะครับ มื้อนี้คุณแม่เพิ่นไปไส
แม่อยู่บ้าน
แม่อยู่บ้านนะครับ ได้ยินว่าบ่สบาย
เออ บ่สบาย
<laughs> คุณพ่อเลยมาแทนนะครับ ครับ ก็คือได้เฮ็ดไว้ ก็คือเห็นอยู่เนาะ 10 ต้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาพ่อกรีดเบิ่งเลย ว่ามันสิได้จักเปอร์เซ็นต์ของแต่ละต้นนะครับ นะครับ นี่คือต้นแรกนะครับ
เอาออกอยู่นี่ล่ะ เอาออกอยู่นี่ล่ะ
เพราะแต่ละสวนแต่ละหม่องก็บ่คือกันเนาะ ของคุณนี่ครับต้นแรกนะครับ
เพิ่งใหม่
ต้นแรกนะครับที่มาแก้ไว้พ่อเห็นจังสิเป็นยังไง
ก็คือว่าออกนะ
ถือว่าออก
ครับออกแล้ว
นะครับ เอ้าแต่ก่อนเดี๋ยวแม่ไปบอกให้ฟังนี่ ที่แม่บอกว่าเขาไม่เฮ็ดให้เดือนหนึ่งสิมาตามเก็บผลนี่พ่อคิดว่าจังใดสิได้บ่หรือว่าบ่ได้
อ้าวก็คิดว่าบ่ได้พุ่นแล้ว
คิดว่าบ่ได้นะครับ
แม่น <laughs> ก็คิดว่ามีความเป็นจริงแล้วว่า
<laughs>
ได้ยินเพิ่นว่านะเนาะคันบ่ได้เฮ็ดให้ยางออกนั่นนี่ให้ต้นละ 2,000 นั่นเนี่ยได้ยินอันเพิ่นปุ๊บมาก่อนนะ
โอ
แต่ว่าต้นบักใหญ่พี่ดิ
้ ไปเบิ่งกันนะครับ
ครับ
มันก็ได้หลายปีดิมันได้หลายปีดิมันนานฮอดพื้น มันนานฮอดพื้นดิแล้วมันเปลือกหน้าๆนะมันเปลือกหน้าผิดปกตินะ ฮะขอเดี๋ยวขอแลกมีดได้พอแล้วแล้ว
ว่า
นี่นะครับนี่คือต้นที่สองนะครับของพ่อเพิ่นนะครับ
ออกแล้วนะ
เป็นยังไงพ่อเห็นแล้วสองต้น
ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว
เป็นยังไงสองต้นที่เห็น
ขายแล้วถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้คันออกสุดนะ
นะครับพ่อบอกว่าใส่ได้นะครับออกสำนีไปต้นที่สามต่อเลยเฮามองเรียบๆมาแล้วครับนี่ต้นที่สามนะครับ
ต่ำๆนะ
นี่คือต้นที่สามของคุณพ่อ แต่ก่อนนี่มันไหลจังซี่บ่มัน
บ่ไล่บ่เยิ้มเลย
บ่ไหลบ่เยิ้มเลย
มันเป็นแดงๆสีเลยเหรอมันเป็นแบบไหน
มันก็สิเป็นขาวๆ
ไปนะครับต้นที่สี่อยู่ข้างล่าง อธิบายพ่อป่ะนี่
ครับ
อธิบายฟังไง แต่ก่อนมันเป็นแบบไหน
ที่จริงนั้นปกติมันกรีดได้ไปได้ไปหอขึ้น ไปจากน้อยนะมันจะเรื่อง คล้ายๆนะเห็นบ่เปลือกหน้าๆเลยครับนะ
แบบนี้แบบนี้
ครับ ครับครับมันสิ
เห็นบ่ มีอย่างจังซี่บ่
บ่มีแล้วมันนี่หายไปหายไปซื่อๆ
คือหน้าเกลี้ยงไปเลยเนี่ย
ครับทีแรกมันนี่ออกหัวหายมันบ่
ครับ
ทีแรกออกมาเบิดต่อไปต่อมาก็เลียอยู่หัวกับหายนี่แล้วก็คอยหายไปเบิด
นะครับนี่ก็คือมาเห็นบ่
แม่น
สี่ต้นแล้ว
ครับ
นะครับ อ่ะไปเบิ่งต้นต่อไปต้นที่ห้า มาพี่เอา นะครับเอาตัวนี้ต้นที่ห้าเอาพอลองเบิ่งเลย แม่น ปกติแล้วตอนนี้มันแตกต่างหม่องใดครับอันเก่า
อันเก่าที่
แม่น
กรีดอันเก่านี่มันก็บ่ได้เด้ล่ะเนี่ยบ่
<laughs> บ่มี
Oh no. Oh no.
แต่ว่านี่มันก็มีหอยเยิ้มมันอยู่ก็คือว่าดีขึ้นแด
เขามาเฮ็ดให้เบิ่งก่อนว่าเขาบ่ได้มาตั๋ว
ครับ
นะครับคือมาลงมาเบิ่งจริง เฮ็ดจริงนะครับแค่1 เดือนเนาะ
แต่ว่าบัดนี้นั้นเขาก็อีบำรุงไปเบิ่งซะก่อนเนาะ
แม่นนะครับต้นต่อไป นะครับไป
เปียเฮียงพุ่นนะ
ใกล้เคียงนะครับไปหยุด เอานะครับนี่คือต้นที่6นะครับ นี่นะครับโอ้คุณ นี่ที่มาคิดไว้นะครับตัวนี้
ครับ
เอาจังได๋บัดนี้พ่อ
ดีดีต้นนั้นดี
รุดถุย
ดี
จากปกติคุณพ่อนี่ต้นนี้เป็นไง
กรีดไปกรีดไปฮอดพ้นแล้วมันสิหายบัดนะ หอยนี้คือหอยกรีดขึ้นหนึ่งหึงนะเลี้ยวขึ้นหึงเด้อนะเนี่ย หมุนไปเลยนะเจาะ กรีดเจาะขึ้นไป ก็ออกขันกรีดขึ้นพุ่นนะแต่กรีดลงมาที่บอกเนี่ยต้นนะบ่ได้ไปใส่นี่นะหมูจะเคลียร์เนี่ย
ต้นไหน
ต้นเนี่ย
มันเป็นยัง
บ่ได้ไปใส่นี่หมูจะเคลียร์เฮีย
บอก
บ่
บ่ได้ใส่นี่เอาตัดต้นทิ่มเท่าเลี้ยว
ว่าหั่นน่ะ
นะครับบ่ได้ใส่
บ่ได้ไปใส่ของกระสอบคนนี้นะตัวนี้มันเป็นอะไร นะครับแต่ก่อนมันบ่หนีหรอฟังแต่บ่มีเลยบ่
มันสิได้ใส่หนีอยู่บ่พอจังซี่ก็ได้
จังหวะ
ทำมันเยี่ยม
ๆก็บ่แม่นอยู่ติ ขอให้มันออกต่อไปเถอะวะเนี่ย
นี่ครับ8แล้วนะครับอ่ะ
ครับ
คือแต่ก่อนพ่อบอกว่าต้นนี้บ่ได้ใส่หนี้ ธ.ก.ส.นำเขา
ครับ บ่ เจาะแล้วก็นะ
เจาะ
เจาะแล้วก็นี่ เจาะแล้วก็นี่เป็นต้นไม้
มา 90ติดกันเลย เอา ฮะ ถึงฮอดสแกนแล้วนะครับตัวนี้อ่ะความรู้สึกพ่อจากที่กรีดทั้งหมดมาฮอด10ต้นเนี่ยให้จักเปอร์เซ็นต์
อันนี้ประมาณ 50% นี่ได้แล้วครับ
อ๋อพอให้ครึ่งนึงนะครับ
ให้ครึ่งนึงซะก่อน
นะครับอันนี้คือความจริง
ครับ
บ่ได้ว่าไปย่อย่าน ร้อยดอก <laughs> นะครับ
อาจาก50ซะก่อนเพราะว่าต้องเปิดต่อไปก่อนค่อยไว้ให้100ว่า <laughs> มันออกมากัน
นะครับมื้อนี้ที่ผมมาเนี่ยผมได้จ้างพ่อเฮ็ดได้จ้างพ่อเว้าบ่
บ่ได้จ้างครับ
บ่ได้จ้าง
ครับมา
เสียหยังบ่
บ่ได้เสียหยัง
ความรู้สึกที่
ครับ
มาเฮ็ดให้เบิ่งล่ะเห็นน่ะเป็นจังไดครับตอนนี้
ครับโอ้ดีมากครับโอ้ดีมากครับมีผู้มาแนะนำวิชาการหลักวิชาการที่ยัง แต่ละคนที่ปลูกมาแล้วก็บ่ค่อยรู้หลักการ บ่รู้เรื่องการเกษตร เฮ็ดไปตามอันปราชญ์ชาวบ้านซื่อ
ตามขะเยอ
ครับ
ตามชาวบ้านที่เคยเฮ็ดนะครับ
ครับ
ครับ มื้อนี้นะครับ ก็ถึงอันพอสมควรแล้วนะครับก็ผมกับพ่อหมอก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆ เนาะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
ครับ